สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ Yody ขอพาทุกคนมาเที่ยวเมืองหลวงของประเทศเยอรมนี ก็คือเมืองเบอร์ลินจ้า จะพาไปเช็คอินตามจุดสำคัญต่างๆนะ นี่เลยที่แรกนะ ไม่มาไม่ได้เลยคือกำแพงเบอร์ลินจ้า เรื่องประวัติศาสตร์ไม่เก่งนะบอกเลย แต่ว่าเบอร์ลินเนี่ยยังไงสักครั้งหนึ่งก็ต้องมาในชีวิต เพราะว่าถ้ามาถึงเยอรมันเนาะใครได้เรียนภาษาเยอรมันเนี่ย มันก็จะมีบทความมีข้อมูลในบทเรียนต่างๆเนี่ยพัวพันอยู่กับเบอร์ลินทั้งนั้นเลยนะ ดังนั้นก็ต้องมาเห็นกับตาครั้งหนึ่ง อันนี้พามาที่ East Side Gallery นะก็คือเป็นเหมือนอนุสรณ์สถานเนอะของกำแพงเบอร์ลินเนาะซึ่งกำแพงเบอร์ลินเนี่ยเขาถูกสร้างมานะ เพื่อแบ่งกั้นระหว่างเยอรมนีฝั่งตะวันออกกับเยอรมนีฝั่งตะวันตกนะทุกคนตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองเลยแหละ ก็ใครอยากรู้ข้อมูลไปหาเอาเลยจ้าสำหรับเรานะ ก็มาชมเหมือนศิลปะเฉยๆอืมสถานที่ต่อมาก็คือสะพานที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับกำแพงเบอร์ลินเมื่อกี้เลยจ้า เป็นสะพานเนี่ยที่ใช้แบ่งกั้นเยอรมนีนะ ก็คือเป็นสะพานข้ามเขตแดนของสมัยก่อนนู้นเลย ก็คือเขาบอกว่าให้เราสังเกตดีๆนะ ระหว่างสถาปัตยกรรมฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยจะมีความแตกต่างกันชัดเจนมาก ทุกคนลองคิดดูละกันฝั่งไหนเจริญกว่า ลองมองดูจากภาพวิวเลยจ้าสถานที่ต่อมานะก็จะเป็นอนุสรณ์สถานให้เห็นเหมือนกันว่าสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากนะ ซึ่งอยากให้คนรุ่นหลังเรียนรู้ง่ายๆเลยว่าสงครามเนี่ยไม่มีอะไรดีเลยอืมก็คนที่นี่เขาก็ไม่ได้แบบว่าเออเป็นสิ่งที่มาแตะต้องอะไรไม่ได้นะเขาเห็นสิ่งเหล่านี้เขาก็เออเป็นอนุสรณ์สถานด้วยแล้วก็ให้เราได้มาเรียนรู้ได้มาเดินพักผ่อนอะไรเงี้ยเนี่ยเขาก็ต้องทำทางค่อนข้างโอเคนะให้เราได้เข้ามาเดินข้างในได้อะไรเงี้ย เดินซ้ายเดินขวาได้หมดเลย ก็มีคนมาเดินเยอะเหมือนกันนะเราอยากจะบอกว่าเบอร์ลินน่ะเป็นเมืองที่กว้างมากๆเลยนะ คือเดินไปตรงไหนเนี่ยก็มีแต่สถาปัตยกรรมที่สวยๆทั้งนั้นเลย ซึ่งเราเองก็รู้ไม่หมดนะว่าอันที่นี่คืออะไรที่นั่นคืออะไร แต่รู้ว่าเมืองเนี้ยคือมันกว้างมากๆจริงๆ สมกับเป็นเมืองหลวงของเยอรมันเลยแหละต่อมาถ้าใครอยากมาช้อปปิ้งนะ ก็ต้องมาถนนเส้นนี้เลยจ้า ก็จะเป็นถนนที่รวมร้านต่างๆนะ มีห้าง มีศาลากลางจังหวัดสีแดงๆนั้นก็เป็นคือสัญลักษณ์ของที่นี่เหมือนกันนะ ใครมาก็ควรมาถ่ายรูป แต่ว่าที่พลาดไม่ได้คือเลยอันนี้จ้ะ นาฬิกานะ เป็นนาฬิกาที่บอกเวลาเกือบประเทศเอ่อทุกประเทศทั่วโลกเลยนะทุกคน ซึ่งมันเป็นการบอกแบบแนวนอนนะ ไม่ใช่เป็นกลมๆแบบนาฬิกาที่เราเห็นอันเนี้ย ก็จะมีชื่อประเทศแล้วก็ชื่อทวีปว่าตอนเนี้ยที่นั่นกี่โมงที่นี่กี่โมงเห็นไหม ของเรามีด้วยแบงคอก ตอนที่เรามาเนี่ยตอนนี้คือที่กรุงเทพก็เป็น สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีจ้า ที่นี่ก็ไม่ควรพลาดเหมือนกันนะ ก็คือรัฐสภาของเยอรมนี คือทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่นะ ถ้าวันไหนมีการว่าการมีการประชุมอย่างเงี้ยเขาก็จะปิดไม่ให้คนเข้า แต่ว่าโดยปกติแล้วอะเราสามารถทำนัดนะ เข้าไปเยี่ยมชมได้ฟรี โดยคนเนี่ยจะนิยมไปที่โดมแก้วข้างบนนี่นะ ซึ่งมันเป็นสัญลักษณ์ของความโปร่งใสของรัฐบาลเยอรมันทุกคน เราเนี่ยไม่ได้เข้าไปเพราะว่าคิวเต็มนะ จ้องจองล่วงหน้าอย่างน้อยสามวันจ้ะ อันเนี้ยเห็นในตำราเรียนเยอรมันนะบ่อยมาก ประตูชัยแห่งเบอร์ลินเนี่ยก็ของจริงสวยนะ คนมาถ่ายรูปเยอะมาก เราเนี่ยมาทั้ง part กลางวันแล้วก็กลางคืนเลยนะ เพราะว่าอยากรู้ความแตกต่าง ซึ่งส่วนตัวเนี่ยเราคิดว่า part กลางคืนเนี่ยสวยกว่า part กลางวันนะ เดี๋ยวทุกคนรอดูเลย ส่วนสถานที่แห่งนี้นะ เขาบอกว่าเป็นย่านย่านหนึ่งที่เก่าแก่มากๆนะของเบอร์ลินจ้ะ ก็คือเราเนี่ยมีโอกาสได้นั่งรับประทานอาหารริมน้ำตรงนี้นะ แล้วก็ชมวิวสวยๆ แนะนำว่าร้านอาหารตรงนี้อร่อยมากๆเลย ที่นี่ก็น่าสนใจนะทุกคน ที่เนี่ยเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยคือมันคือป้อมนะ ที่เอาไว้ต่อสู้กันทางอากาศ ก็ปัจจุบันเนี่ยเปิดให้คนขึ้นมาชมวิวได้ ก็เห็นวิวทั่วเมืองเบอร์ลินเลย อันเนี้ยเรียกง่ายๆเลยนะ อนุสาวรีย์ชัยบ้านเราเลย มันคือจัตุรัสอะไรสักอย่างที่มันอยู่ในตำราเรียนนะ ก็เลยต้องมาดูซะหน่อยว่าของจริงเป็นยังไง สัญลักษณ์ของเบอร์ลินอีกอย่างหนึ่งก็คือสัญญาณไฟจ้าที่เป็นรูปคนแบบนี้นะ ของฝากเพียบเต็มเมือง ถ้าพูดถึงเยอรมันก็ต้องนึกถึงไส้กรอกใช่ไหม อาหารขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งของที่นี่นะก็คือ CurryWurst ก็คือไส้กรอกที่มีซอสราดนะผสมกับผงเคอรี่ จะบอกว่าต้นตำรับเนี่ยอยู่ที่เบอร์ลินเลยจ้ะ ร้านนี้แนะนำเลยให้ไปเลย สิบ คะแนนเต็ม โอเค ใครที่มา Berlin นะ เราขอแนะนำเมืองนี้อีกเมืองหนึ่งเลยจ้ะ ชื่อเมืองว่า Potsdam นะทุกคน เป็นเมืองที่นั่งรถไฟออกไปจาก Berlin นะ ประมาณ สามสิบห้า นาทีจ้ะ ขอบอกว่ามันให้ความรู้สึกที่ต่างกับ Berlin นะ Berlin เนี่ยจะมีความวุ่นวาย แต่ว่าเมืองนี้คือจะเน้นเป็นสถาปัตยกรรมมากๆ แล้วก็สวยอะ่ะ เหมือนหลุดไปอยู่คนละโลกเลย มีทั้งที่เป็นตึกแล้วก็มีทั้งเหมือนเป็นสวนเป็นพระราชวังเก่านะ คือสวนกว้างมากเดินอะเมื่อยได้เลยบอกเลยว่า แต่ว่าความสวยเนี่ยคือมันสวยจริงๆ แล้วก็ธรรมชาติมากๆ เนี่ยเราก็จะมีเดินเล่นนะเข้ามาในเขตของสวนของพระราชวังเก่านะ แล้วก็สามารถขึ้นไปชมข้างบนได้ เนี่ยเห็นแค่เนี้ยนึกว่าแค่นี้จริงๆข้างหลังก็คือกว้างอีกเยอะมาก แล้วก็มีแต่มุมคือที่ถ่ายรูปสวยมาก แค่ต้นองุ่นตรงเนี้ยก็คือถ่ายรูปสวยแล้วอะ
เรากำลังขึ้นไปปราสาทนะจ๊ะ พระราชวังอะไรสักอย่าง สีทองนะ สวยงามคนข้างบนเยอะมาก ไปดูกัน โอ้ my god นี่เราไม่ได้อยู่ดิสนีย์แลนด์นะทุกคน ทำไมมันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ก็ไม่รู้เมืองนี้ สุดยอด อลังการงานสร้างมาก ลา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